สวัสดีครับผมช่องไอเบียวนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วนะครับกับคอนเทนต์ที่กูเขียนสคริปต์ยากที่สุดในช่องกูเลยนะครับแล้วก็น่าจะหาตีมมากที่สุดด้วยนะครับเพราะคนบางคนที่แม่งดูคลิปกูมันก็มาจากคลิป spoil นะฮะซึ่งเพราะว่าแบบคลิปกูมันเป็นคลิปแนะนำวิดีโอถัดไปของคลิป spoil นะฮะซึ่งกูรู้จากสถิติกูก็เห็นก็มีเยอะอยู่นะซึ่งกูว่ากูตายแล้วแหละไอ้เหี้ยกูเตรียมตัวโดนกด unsubscribe กับเตรียมตัวโดนกด dislike ได้เลยแต่ผมพร้อมแล้วโดยเริ่มนะครับก่อนที่ผมจะพูดอะไรทั้งสิ้นนะฮะผมมีอย่างหนึ่งที่แบบอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันกันนิดนึงนะฮะเพราะเนื้อหามันค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะก็คืออย่างแรกอย่าดราม่ากันนะครับคือคุณเห็นต่างกับผมได้นะเว้ยถ้าเป็นไม่ได้ผมอยากให้ช่องคอมเมนต์ของผมอ่ะมันเป็นสถานีในการดีเบตกันมากกว่านะครับและผมเชื่อว่าถ้าทุกคนพูดกันด้วยเหตุผลและวุฒิภาวะที่มากพอมันจะไม่มีดราม่าใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณเยอะๆในการดูด้วยนะครับอย่างที่2นะครับอย่าพาดพิงบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องหรือสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะฮะคุณจะเกลียดหรือคุณจะไม่ชอบผมจากคลิปนี้ก็ได้นะครับหรือคุณจะไม่เห็นด้วยกับผมต่อไปก็ได้แล้วผมไม่ได้จะโชว์ act ว่าแบบผมแข็งแกร่งหรืออะไรนะผมไม่ใช่ยอดมนุษย์ที่โดนด่าแล้วไม่รู้สึกเจ็บเว้ยแต่ผมก็เข้าใจเหมือนกันครับว่าคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเกลียดหรือไม่ชอบผมเช่นกันนะฮะซึ่งผมเข้าใจและผมจะไม่ก้าวก่ายคุณในส่วนนี้นะฮะคือคุณจะเกลียดผมไม่ชอบผมเต็มที่เลยครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณก็อย่าไปก้าวก่าย FC ที่น่ารักของผมทุกคนหรือบุคคลที่3ที่ไม่เกี่ยวข้องหรือการเหยียดหน้าตาหรือฐานะทางบ้านหรือการบูลลี่อื่นๆนะครับแล้วก็อย่างที่3นะครับก็คือถ้าเป็นไม่ได้ผมอยากให้ทุกคนดูคลิปผมให้จบก่อนนะครับก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นหรือด่าผมนะครับเพราะว่าการที่คุณดูคลิปแค่บางช่วงแล้ว assume ไปว่าเนื้อหาทั้งหมดในคลิปต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะผมจะเป็นฝ่ายที่เสียหายแล้วโดนเข้าใจผิดนะครับเข้าเรื่องแล้วเลยในคลิปนี้ผมจะพูดเหมือนคลิปดูพอร์ตนะครับก็คือผมจะแบ่งเป็น2ช่วงคือช่วงแรกคือทางกฎหมายก่อนนะครับว่ามันผิดหรือเปล่าครับซึ่งแน่นอนเหมือนเดิมนะครับว่าผมไม่ได้แม่นกฎหมายอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับโดยที่เท่าที่ผมรู้มาครับผมคิดว่าการดู spoil ไม่ผิดกฎหมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆนะครับคือผมหาข้อมูลไม่เจอจริงๆว่ามันจะผิดยังไงนะครับถ้างั้นก็ลองไปดูอย่างอื่นบ้างไหมเช่นว่าแบบถ้างั้นคนดูไม่ผิดแล้วคนทำอ่ะโดยผมคิดว่าก็อาจจะไม่ผิดนะครับมันเหมือนยังมีช่องโหว่ทางกฎหมายที่ทำให้สามารถทำ spoil ในไทยได้อยู่นะครับอาจจะผิดก็ต่อเมื่อเจ้าของลิขสิทธิ์มาฟ้องร้องคนทำคลิป spoil นะครับแต่ก็ต้องไปดูเป็นเคส by case อยู่ดีครับซึ่งช่วงแรกก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปอยู่ในช่วงที่2กันดีกว่านะครับก็คือถ้ามองในมุมมองโดยรวมนอกจากเขากฎหมายอ่ะมันจะผิดไหมคือผมพูดเลยนะผมคิดว่าคนทำผิดนะครับแต่คนดูก็อาจจะเรียกว่าผิดได้แต่แบบผมไม่อยากใช้คำนั้นขนาดนั้นเพราะว่าผมคิดว่าแบบใช้คำว่าไม่รู้มันน่าจะเหมาะมากกว่ามั้งครับเพราะว่าผมคิดว่าแบบในเรื่อง spoil มันยังเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆในสังคมเรานะครับเลยผมคิดว่าแบบมันยังเป็นสิ่งที่แบบสามารถดีเบตหรือถกเถียงกันได้อยู่นะครับแล้วผมคิดว่าแบบบางคนก็ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับ spoil มากขนาดนั้นนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจได้นะครับแต่ถ้าถามว่าแบบมันผิดไหมก็มันก็ผิดนะครับในความคิดผมนะครับโดยที่ผมมองว่าแบบเคสการทำ spoil เนี่ยมันคล้ายๆการนอกใจแฟนครับในความคิดผมอะคือคุณรู้ไหมครับว่าแบบการนอกใจแฟนมันไม่ผิดกฎหมายนะครับถ้าแบบคุณยังไม่จดทะเบียนสมรสกันนะครับแต่ถ้าคุณมองจริงๆอะคือคนส่วนใหญ่ก็ต้องไปด่าคนที่นอกใจเหรอใช่ไหมเพราะแบบคนส่วนใหญ่ถ้าแบบไม่ใช้กฎหมายในการกำหนดว่าแบบอันไหนผิดอันไหนถูกอะคนส่วนใหญ่จะมองว่าแบบสิ่งที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะมันเป็นสิ่งที่ผิดใช่ไหมซึ่งผมก็เข้าใจและเห็นด้วยใน point นี้นะครับการนอกใจคนอื่นก็ทำให้แฟนคุณอะที่แบบคุณไปนอกใจอะเสียหายจริงๆเว้ยเลยคนด่า ซึ่งผมว่ามันเป็นจุดที่ fair point นะฮะ โดยถ้าจะให้ผมเอาเหตุการณ์การนอกใจไปปรับใช้กับการสปอยนะครับผมจะมองว่าคนสปอยคือคนนอกใจครับอาจจะไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่กำลังสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดแน่นอนครับและคนดูสปอยอ่ะคือคนที่สนับสนุนและอยู่ข้างคนนอกใจครับเนี่ยมีแต่อยู่นะครับคือมันยังมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกันระหว่าง2เคสนี้อยู่นะครับคือ common sense ครับ common sense คนส่วนใหญ่รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าแบบการนอกใจมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีและผิดครับแต่คนบางคนไม่รู้ไงครับว่าสปอยมันสร้างความเดือดร้อนหรือแบบมันไม่ดียังไงฮะซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเข้าใจได้นะเพราะสปอยมันยังใหม่อยู่ฮะแต่ใดๆผมก็ยังคิดว่าแบบสปอยมันยังผิดอยู่ดีแต่มันแค่เป็นสิ่งที่ใหม่เฉยๆเลยแบบคนอาจจะไม่ได้ acknowledge มันขนาดนั้นนะฮะซึ่งพอคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วสิ่งที่ผมจะพูดท้าต่อไปก็คือผมคิดว่าแบบเราควรมี common sense ว่าสปอยเป็นการทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับซึ่งสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ซึ่งมันอาจจะมีทั้งความคิดส่วนตัวของผมข้อเท็จจริงหรือหลักฐานต่างๆนานานะครับแต่ระลึกไว้เสมอนะครับว่าแบบสิ่งที่ผมพูดอาจจะไม่ถูกทั้งหมดในอนาคตสิ่งที่ผมพูดจะผิดทั้งหมดเลยก็ได้ครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเชื่อผมทุกอย่างครับเรามาใช้วิจารณญาณแล้วเราไปดูด้วยกันดีกว่าว่าแบบสิ่งที่ผมพูดมันถูกหรือผิดยังไงแล้วเรามาดีเบตกันนะครับโดยทั้งนั้นเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าว่าเหตุผลว่าทำไมผมคิดว่าสปอยมันผิดแล้วมันควรเป็น common sense ของคนในยุคอนาคตเหมือนการนอกใจครับโดยอันดับแรกนะครับมันแย่งรายได้เจ้าของอนิเมะครับซึ่งสาเหตุว่าทำไมสปอยมันถึงไปแย่งเงินเจ้าของอนิเมะนะครับซึ่งง่ายๆก็คือสปอยมันเป็นตัวแทนตัวแทนอนิเมะมากเกินไปครับซึ่งหลายๆคนอาจจะงงว่าแบบนิยามเขาว่าตัวตายตัวแทนในอนิเมะสำหรับผมอะมันคืออะไรก็คือมึงดูอันนี้จบแล้วแล้วมึงไม่ต้องดูอนิเมะต่อครับซึ่งสปอยแทบจะส่วนใหญ่ทุกอันมันเป็นอย่างนั้นหมดเลยครับเลยมันไปแย่งรายได้อนิเมะนะครับเพราะแบบในเมื่อคุณดูสปอยอยู่แล้วมันแทบจะน้อยคนแล้วใช่ไหมครับที่แบบจะดูอนิเมะต่อที่แบบคุณรู้เนื้อเรื่องทุกอย่างคุณรู้อะไรทุกอย่างหมดแล้วอ่ะอีกทั้งมันยังไม่ได้ส่งผลกระทบให้กับเจ้าของอนิเมะหรือเจ้าของลิขสิทธิ์อย่างเดียวด้วยนะบางทีเผลอๆมันจะส่งผลต่อคนอื่นๆในวงการอนิเมะด้วยนะครับเช่น animator หรือคนที่ซื้อลิขสิทธิ์อนิเมะมาฉายในประเทศเรานะฮะมันจะเป็นผลกระทบแบบโดมิโนนะฮะซึ่งถ้ามีคนมาถามผมต่ออีกนะครับแบบอ้าวแล้วผมรู้ได้ไงว่าแบบมันสร้างความเดือดร้อนคนอื่นจริงๆคุณ assume มามั่วหรือเปล่าเขาไม่เคยพูดเลยหรือเปล่าว่าแบบเขาได้รับความเดือดร้อนแต่คุณคิดว่าเขาได้รับความเดือดร้อนเลยคุณพูดไปเองไม่ใช่ครับอย่างแรกอะถ้ามันเป็นผลดีต่อวงการอนิเมะจริงๆหรือไม่มีคนเดือดร้อนจริงๆมันก็คงไม่มีข่าวแบบนี้ออกมา อย่างที่2นะครับคือมันมีสปอยที่มียอดวิวมากกว่าอนิเมะที่เขาให้ดูแบบถูกลิขสิทธิ์จริงๆนะเว้ยจบนะโดยช่วงหลังจากเนี้ยผมจะมาตอบคำถามดีกว่าเป็นคำถามที่ผมเห็นคนพูดบ่อยๆนะครับในฝ่ายที่รู้สึกว่าสปอยอนิเมะไม่ผิดนะครับซึ่งผมขอพูดไว้เลยว่าผมไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นไหนเลยนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ผิดที่แสดงความคิดเห็นนะสังคมมันจะพัฒนาได้เมื่อมีการ discuss นั่นแหละผมชื่นชมพวกเขาด้วยซ้ำนะครับที่แสดงความคิดเห็นและปกป้องในสิ่งที่เขาว่าถูกครับถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าความคิดเห็นแรกที่ผมเห็นก็คือมันเป็นความชอบส่วนบุคคลครับคุณอย่ามาก้าวก่ายความชอบของผมความชอบส่วนบุคคลเป็นสิ่งที่ไม่ควรก้าวก่ายนะครับอันนี้ผมเห็นด้วย 100% เลยครับแต่ถ้าความชอบส่วนบุคคลของคุณมาไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นมันก็ไม่ใช่สิ่งที่สมควรถูกไหมอ่ะไม่ใช่ว่าทุกความชอบบนโลกมันจะอนุญาตให้แบบเป็นสิ่งที่ทำได้นะเว้ยสมมุติถ้าแบบผมมีความชอบส่วนตัวของผมคือผมชอบวางยาเบื่อหนูในอาหารเพื่อนอ่ะไอ้เหี้ยเลยผมไปวางยาเบื่อหนูในอาหารเพื่อนหมดเลยแล้วเพื่อนตายอ่ะแล้วแบบผมมีสิทธิ์มาพูดไหมว่าแบบเฮ้ยนี่มันเป็นความชอบส่วนตัวของผมคุณอย่ามาก้าวก่ายความชอบส่วนตัวของผมนะก็ไม่ใช่ไหมอ่ะซึ่งแน่นอนว่าเคสที่ผมยกตัวอย่างมามันเป็นสิ่งที่อาจจะ extreme ไปก็จริงนะครับถึงระดับความรุนแรงการดูสปอยมันจะไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่คุณก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมอ่ะว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอยู่ดีหลังจากที่คุณเห็นหลักฐานที่ผมเอามาให้มานะครับต่อมาครับผมไม่มีเวลาดูอนิเมะครับอันนี้ก็น่าสนใจครับเพราะผมจะไม่กล่าวโทษพวกคุณเลยนะครับว่าคุณจัดการเวลาไม่ดีหรืออะไร ทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันครับในวันหนึ่งแต่ภาระหน้าที่ของแต่ละคนไม่เท่ากันครับซึ่งมันทำให้แบบแต่ละคนเหลือเวลาว่างไม่เท่ากันจริงๆครับซึ่งผมเข้าใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับผมจะไม่โทษพวกคุณครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือผมมีวิธีหนึ่งที่แบบถ้าคุณไม่มีเวลาดูอนิเมะผมคิดว่าแบบเราควรใช้วิธีนี้ก็คือการดูคูณ2อนิเมะครับการดูคูณ2อนิเมะผมลองคำนวณดูแล้วนะครับถ้าคุณดูคูณ2อนิเมะบวกข้ามเพลงเปิดเพลงปิดในอนิเมะมันจะสั้นกว่าช่วงเวลาที่คุณไปดูสปอยส่วนใหญ่อีกนะครับซึ่งในหลายๆ streaming service เขาก็มีระบบคูณ2ให้คนส่วนใหญ่ดูหมดกันครับอาจจะมีแค่บางอันที่มันไม่มีแต่แบบถ้ามันไม่มีคุณควรไปลองทำเป็น feedback ก่อนไหมว่าแบบผมอยากได้คูณ2ในแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งของคุณนะคุณทำให้ผมได้ไหมเป็น feedback กลับไปหาทางผู้บริหารหรือแบบทางเจ้าของแอปนะครับซึ่งถ้าถามว่าแบบเขาจะทำให้หรือไม่ทำก็เรื่องของเขาครับถ้าเขาทำก็ดีแต่ถ้าเขาไม่ทำก็ต้องทำใจครับผมก็ต้องดูอนิเมะแบบเต็มไปซึ่งแบบมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ครับแต่แน่นอนนะครับว่าแบบมันก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่แบบทำให้แบบมึงไปดูสปอยอยู่ดีนะคุณเอาความไม่แฟร์ที่แบบคุณมีเวลาน้อยกว่าคนอื่นไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนครับเคลียร์ครับต่อไปเป็นคำถามต่อไปครับที่ผมเจอก็คือผมชอบเสียงพี่เขาอะครับเฮ้ยเอาจริงนะคือคุณไม่ผิดเลยนะเว้ยที่คุณชอบเสียงใครเว้ยแต่อยากให้คุณคิดนิดนึงว่าแบบไอ้วิธีที่คุณคนนั้นที่คุณชอบเสียงอะเขาใช้เสียงตัวเองในการสร้างอาชีพอะมันส่งผลกระทบต่อคนอื่นหรือเปล่านะครับมันจะดีกว่าหรือเปล่าครับถ้าไอดอลของคุณใช้เสียงในการประกาศข่าวพากย์อนิเมะหรือทำพอดแคสต์อยากให้ทุกคนไปลองคิดดูตรงนี้นะครับว่าแบบมันยังมีวิธีอีกเยอะแยะครับที่มันเป็นงานใช้เสียงแล้วมันไม่เดือดร้อนคนอื่นนะครับต่อมานี่ก็เป็นคำถามที่ผมว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับคือแล้วสปอยมันต่างไงกับคอสเพย์อะซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าแบบการคอสเพย์มันเข้าข่ายผิดลิขสิทธิ์มากกว่าการสปอยอีกนะครับซึ่งถามว่าจริงไหมก็จริงนะครับแต่ผมขอแย้งตรงนี้นิดนึงนะครับคือคุณรู้ไหมครับว่าทำไมเจ้าของลิขสิทธิ์ส่วนใหญ่เขาไม่ยอมฟ้อง layer ครับเพราะว่าคอสเพย์มันไม่ได้สร้างความเสียหายให้แฟรนไชส์ของเขาไงครับผมว่ามันเป็นกรณีที่มันคล้ายๆกับการที่แบบบางทีคุณอยู่เฉยๆใช่ไหมแล้วแบบอยู่ดีมันมีเพื่อนแม่งพูดคำหยาบใส่มึงอะแล้วแบบพอดีคำหยาบนั้นแม่งเสือกอยู่ในบัญญัติต้องห้ามที่เขาห้ามพูดพอดีอะแต่แม่งก็คงไม่มีใครใช่ไหมที่แบบแม่งอยู่ในสถานการณ์นั้นแล้วแม่งแบบไปแจ้งความเพื่อแบบเอาผิดเพื่อนอะซึ่งถ้าถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้แหละแต่แบบมึงทำไปทำไมอะไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละเพราะมึงก็ไม่ได้เสียผลประโยชน์อะซึ่งมันก็เป็นกรณีเดียวกันกับคอสเพลเยอร์นะฮะมันเสียเวลาเปล่าเผลอๆในบางโอกาสเขาได้ประโยชน์จากการคอสเพลย์ด้วยซ้ำครับ เพราะบางทีการคอสเพลย์มันเหมือนเป็นการโปรโมทอนิเมะไปในตัวด้วยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นพอยที่น่าสนใจมากก็คือคุณดู layer คอสเพลย์คุณไม่รู้เรื่องอนิเมะใช่ไหมแต่สปอยรู้ครับ ซึ่งมันทำไปสู่คำถามต่อไปนะครับก็คือบางทีผมก็รู้จักอนิเมะจากสปอยนะ มันก็เป็นการโปรโมทช่วยเหลือกันหรือเปล่า ก็จริงครับ บางคนก็มีรู้จักอนิเมะจากสปอยหรือว่าไปซื้อกูต่อจากสปอยหรือไปดูอนิเมะต่อจากสปอยจริงๆครับ แต่มันก็จะมีวิธีที่โปรโมทที่ดีกว่าป่าวะที่แบบผมพูดไปก่อนหน้านั้นนะมันมีวิธีต้องเยอะแยะครับที่เจ้าของผลงานจะเสียผลประโยชน์น้อยกว่าครับแล้วมันก็เป็นการโปรโมทด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการรีวิวอนิเมะการ discuss เกี่ยวกับอนิเมะการวาด fan art หรือแม้กระทั่งการคอสเพลย์นะครับต่อไปก็เป็นคำถามต่อไปนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นคำถามที่โอเคเหมือนกันนะก็คือถ้ามีคนถามผมว่าเอ้ยแต่มันก็มีอนิเมะบางเรื่องบอที่ไม่อนุญาตให้คนคอสเพลย์อ่ะไอ้เหี้ยมันก็จะมีข้อยกเว้นอยู่แล้วคุณรู้ได้ไงว่าแบบอนิเมะทุกเรื่องเขาไม่อนุญาตให้สปอยเลยมันอาจจะมีอนิเมะบางเรื่องที่เขาอนุญาตให้สปอยก็ได้โอเคครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่แบบน่าจะดีเบตได้แบบมันที่สุดแล้วมั้งอย่างแรกนะก็คือมันมีข่าวที่คนฟ้องหรือไม่สนับสนุนคนสปอยมากมายขนาดเนี้ยผมว่าเราไม่ผิดนะเว้ยที่จะ assume ว่าเจ้าของผลงานส่วนใหญ่ไม่ชอบที่อนิเมะของพวกเขาโดนสปอยนะคล้ายๆกรณีสมมติถ้าแบบคุณเจอคนที่แบบเป็นผู้ชายกำลังเดินเข้าห้องน้ำผู้หญิงแล้วแบบเขาไม่มีเสื้อว่าเป็นแบบพนักงานทำความสะอาดหรือที่อะไรคนส่วนใหญ่ก็ต้องคิดแล้วใช่ไหมว่าไอ้นี่มันเป็นถ้ำมองเปล่าวะจากนั้นคุณก็จะห้ามหรือเรียกคนอื่นมาจับคนคนนั้นฮะมันคงไม่มีใช่ไหมคนที่แม่งเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วแม่งคิดว่าแบบไอ้ผู้ชายที่เข้าไปห้องผู้หญิงอาจจะเป็นถ้ำมองก็ได้นะหรือบางทีอาจจะเป็น ช่างซ่อมห้องน้ำก็ได้เลยปล่อยมันก็ไม่มีใช่ไหมอ่ะเลยผมคิดไงถ้าคุณเจอสปอยมันก็คงไม่มีคนมาคิดหรอกแบบเฮ้ยนี่สปอยแต่สปอยอนิเมะส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยอนุญาตใช่ไหมแต่นี่อาจจะเป็นส่วนน้อยก็ได้ที่เขาอนุญาตเลยมึงปล่อยทั้งที่มึงไม่รู้ข้อเท็จจริงอะไรทั้งนั้นเลยนะซึ่งมันก็จะทำไปสู่การอีกข้อโต้แย้งหนึ่งนะก็คือแล้วสมมติถ้าคนคนนั้นมันเป็นช่างซ่อมห้องน้ำจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยบางทีมึงการใช้ common sense ตัดสินทุกอย่างอาจจะผิดก็ได้ก็ถูกครับการใช้ common sense บางทีมันก็เป็นสิ่งที่อาจจะผิดพลาดได้ครับเพราะฉะนั้นเราเลยมีระบบการสื่อสารอันนึงไงครับที่แบบทำให้เรารู้ข้อเท็จจริงได้คือการถามครับใช่ครับผมต่อจากไอเหตุการณ์ห้องน้ำก่อนนะสมมติถ้าไอคนที่แม่งแบบเดินเข้าห้องน้ำผู้หญิงแบบเป็นผู้ชายแล้วแม่งไม่มีเสื้อว่าเป็นพนักงานทำความสะอาดแล้วแม่งแบบไม่ได้ดูน่าสงสัยหรือแบบเป็นคนที่แบบแม่งโรคจิตขนาดที่แม่งจะมาแทงมึงอ่ะมึงก็สามารถถามเขาก่อนได้นะเว้ยว่าแบบเฮ้ยพี่ทำไมเข้าห้องน้ำผู้หญิงอ่ะไอ้เหี้ยซึ่งก็เหมือนกันครับถ้าแบบคุณบริสุทธิ์ใจจริงอ่ะว่าคุณอยากสปอยเรื่องนี้แล้วคุณไม่รู้ว่าแบบเขาอนุญาตหรือไม่อนุญาตคุณก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคนส่วนใหญ่เขาไม่อนุญาตอ่ะไอ้เหี้ยแล้วแบบบางทีคุณอยากรู้ว่าอนิเมะที่คุณกำลังจะอยากสปอยมันเป็นข้อยกเว้นหรือเปล่าทำไมคุณไม่ไปถามไปเลยอ่ะไปถามเจ้าของลิขสิทธิ์อ่ะซึ่งมันอาจจะยากไปคุณก็อาจจะลองมาถามคนที่แบบซื้อลิขสิทธิ์มาฉายที่ไทยหรืออะไรดูไหมก็ทำให้รู้ได้ด้วยว่าแบบคุณสามารถทำได้หรือทำไม่ได้ไงเลยมันมีการถามเกิดขึ้นมาบนโลกนี้ไงครับโดยในส่วนต่อไปก็เป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมเห็นคนถามบ่อยๆแล้วผมกรองมานะครับก็คือเอ้าถ้าเขาเดือดร้อนจริงทำไมเขาไม่ฟ้องให้หมดเลยล่ะอย่างแรกนะครับช่องสปอยทั้งโลกมันมีกี่ช่องครับคุณรู้ไหมผมยังไม่รู้เลยแต่มันเยอะมากเลยใช่ไหมคุณคิดว่าเขาจะรู้จักทุกช่องจริงๆหรอครับคุณคิดว่าเขาจะมีบุคลากรมากพอที่จะฟ้องช่องสปอยให้มันหายไปจากโลกได้จริงๆหรอครับนอกจากนี้ช่องสปอยมันก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆอีกหรือแม้กระทั่งการฟ้องมันก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากในประเทศมากพอแล้วการฟ้องข้ามประเทศมันก็เป็นสิ่งที่ยุ่งยากขึ้นไปอีกหรือบางทีก็มีโอกาสที่เขาจะไม่ชนะคดีอีกแล้วทำไมเขาต้องเสียเวลาในส่วนนี้ล่ะครับเขาไม่ใช่เขาไม่ได้ take action เลยเขา take action ให้รู้แล้วว่าเขาไม่ชอบสิ่งนี้แต่การที่แบบคุณจะบอกว่าแบบถ้าคุณไม่ชอบสิ่งนี้ทำไมคุณไม่กำจัดสิ่งนี้ให้มันหมดบนโลกไปเลยมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ครับผมเพราะฉะนั้นพวกเราเลยควรช่วยกันไงเหี้ยอ่ะแล้วก็ part สุดท้ายของคลิปแล้วนะครับก็คือก่อนผมจะจบคลิปอะผมมีคำถามที่เคยถามกับตัวเองอยู่นะฮะแล้วก็คิดอยู่ว่าแบบแต่คนที่ชอบสปอยมันก็เยอะเปล่าวะเหี้ยเพราะฉะนั้นแบบมันจะมีวิธีอะไรบ้างที่สามารถทำให้สปอยอยู่ในสังคมได้นะฮะนอกจากการที่เจ้าของลิขสิทธิ์อนุญาตนะฮะซึ่งผมคิดออกอยู่แค่วิธีเดียวนะก็คือแบบมึงต้องให้คนที่ดูสปอยจบแล้วไปดูอนิเมะต่อด้วยนะฮะหรือไม่ก็ซื้อสินค้าที่เกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนั้นนะฮะที่ทำให้เจ้าของลิขสิทธิ์ได้เงินจริงๆนะครับซึ่งถ้าถามว่าแบบมันเป็นไปได้ในชีวิตจริงไหมมันก็คงตอบว่าไม่แหละฮะอย่างที่ผมเคยพูดข้างต้นอะ feeling บางทีอาจจะไม่ได้บาบาบาหรือแม้กระทั่งมีคนหลายคนมากที่ยอมรับว่าแบบเขาไม่มีเวลาดูอนิเมะเลยเขาไปดูสปอยเพราะฉะนั้นแบบพอมึงดูสปอยเสร็จแล้วเขาคงไม่ดูอนิเมะอยู่ดีเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้มีเวลามากครับซึ่งมันเป็นแนวคิดที่มันเหมือนจะเพ้อฝันฮะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับแต่แบบผมคิดนะว่าแบบถ้าคุณอยากให้สปอยรอดจริงๆผมว่านั่นอาจจะเป็นวิธีเดียวจริงๆแหละโดยตรงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายนะฮะตอนแรกผมกะจะทำช่วงวิเคราะห์ปกคลิปสปอยด้วยนะครับแต่ไม่เอาแล้วดีกว่าเดี๋ยวคลิปยาวเกินแล้วผมก็ขี้เกียจตัดด้วยเพราะฉะนั้นก็แค่นี้แหละครับ bye สวัสดีครับวันนี้ก็มาเป็นช่วงบ่นนะฮะเป็นช่วงหลังจบคลิปนะฮะซึ่งผมไม่รู้มันจะมีใครดูหรือเปล่านะฮะผมตัดสินใจกระทันหันหลังจากที่แบบผมตัดคลิปใกล้เสร็จแล้วนะฮะว่าเป็นช่วงบ่นช่วงก่อนนี้ก็จะไม่มีการตัดมากนะอาจจะมีแค่คัดชนแล้วก็แบบมีการใส่เพลงนะฮะที่ผมอยากบ่นอย่างแรกคือไมค์ผมเป็นไงบ้างฮะคือตอนนี้ผมมาใช้ไมค์คอมซึ่งผมไม่รู้ว่ามันกี่บาทนะเพราะผมซื้อมาให้แต่ผมว่ามันคงไม่เกินหลักร้อยต้นๆนะแล้วก็แบบใช้ฟิลเตอร์ลดเสียง noise ของ OBS นะฮะผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไงบ้างฮะอยากให้คอมเมนต์นิดนึงก็ได้ว่าแบบชอบไมค์เก่าหรือไมค์ใหม่มากกว่าผมจะได้ไปปรับปรุงในอนาคตนะฮะแล้วก็อย่างที่2นะก็คือไอคลิปครูมีผมมาแหละอันนี้ไม่ได้จะอะไรนะผมแค่รู้สึกแปลกใจเฉยๆที่คนไปโฟกัสกับจุดสปอยขนาดนั้นนะฮะคือคุณเข้าใจไหมว่าแบบมัน มันมหัศจรรย์อยู่เหมือนกันนะคือแบบคลิปทั้งคลิปผมอะมัน90%กว่าๆมันคือการกล่าวถึงว่าคุรุมิเป็นเจ๊ไหมอะซึ่ง spoil มันนิดเดียวด้วยซ้ำอะแต่คนไปพูดตรงนั้นเยอะมากแบบเหมือนกูกำลังทำคลิปด่า spoil อยู่ซึ่งถามว่าเขาไปโฟกัสตรงนั้นเขาผิดไหมเขาก็ไม่ได้ผิดนะเว้ยโดยใดๆผมก็อยากขอบคุณคนบางคนที่มาเป็นห่วงผมก่อนนะที่มามีเม้นแบบเดี๋ยวเกิดดราม่าหรือแบบพี่รู้ไหมว่าเดี๋ยวมันเกิดเหมือนคนที่แล้วซึ่งผมรู้แล้วคนที่แล้วคือใครแล้วผมก็เข้าใจนะฮะอันนี้ผมไม่รู้ว่าคุณทำเพราะเจตนาเป็นห่วงหรือเพราะรำคาญแต่ก็ขอขอบคุณจริงๆครับโดยต่อไปที่ผมพูดก็คืออาจจะเป็นเรื่องบ่น spoil ต่อแหละคือแบบผมลองดูจากเม้นผมมันก็เอะใจนิดนึงแล้วผมไปดูใน community อื่นๆบาบามันทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกอึดอัดนิดนึงอ่ะคือผมไม่รู้ผมคิดไปคนเดียวหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าในบางสถานที่อ่ะการที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง spoil มันเป็นเรื่องที่มันยอมรับไม่ได้เลยนะเว้ยหรือแบบมันเป็นเรื่องที่พูดไม่ได้คือสมมติถ้ามีคนนึงไปแย้ว่าแบบ spoil เป็นสิ่งที่ผิดอ่ะเหมือนคุณจะโดนล่าแม่มดอ่ะซึ่งผมเห็นบางที่ที่มันเป็นอย่างนั้นอยู่นะซึ่งผมว่ามันดูแปลกใจมากเลยสังคมเรามันพัฒนาได้ด้วยการโต้เถียงกันการใช้เหตุผลกันจนไปสู่ข้อสรุปได้ไม่ใช่หรอวะเฮียสังคมมันไม่พัฒนาหรอกครับถ้าแบบมันไม่มีการโต้เถียงกันซึ่งผมว่าการโต้เถียงกันมันก็ไม่ใช่สิ่งที่แย่นะเว้ยผมก็เคยเถียงกับเพื่อนแล้วก็กลับมาคืนดีกับเพื่อนผมก็เคยเถียงกับเพื่อนในการทำงานกลุ่มเพื่อแบบทำให้ได้ผลสรุปที่ดีที่สุดผมก็เคยเถียงกับคนตั้งหลายคนแต่การเถียงก็ไม่ได้ความว่าจะทำไปสู่การภัยพิบัติอย่างเดียวนะฮะการเถียงก็นำไปสู่ในข้อสรุปที่ดีได้นะฮะเลยผมมาเปิดในการถกเถียงนี้ไงฮะซึ่งในแดผมที่อยากจะพูดก็คือการที่ผมถกเถียงแบบนี้ผมจะหาคนที่มันถูก 100% หรือผิด 100% หรอไม่ครับผมแค่อยากหาฝ่ายที่ถูกมากกว่าฝ่ายที่ผิดน้อยกว่าเฉยๆคือคุณเข้าใจไหมว่าในโลกนี้มันมีสิ่งที่มันถูก 100% หรือผิด 100% จริงๆหรอวะคือแบบถ้ามันมีก็คงเป็นสิ่งที่มันเป็น rare case มากๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าในโลกนี้มันเป็นสิ่งส่วนใหญ่มันเป็นสีเทาหมดเลยนะเว้ยมันจะอยู่แค่เทาที่มันแกมขาวมากกว่าหรือเทาที่มันแกมดำมากกว่าซึ่งผมก็คิดว่าแบบในเคสเนี้ยผมคิดว่า spoil เป็นสิ่งที่ผิดอ่ะมันเป็นที่อะไรมันเป็น attitude ที่มันอยู่ในเทาแกมขาวมากกว่านะเลยผมมาอยู่ในฝ่ายนี้นะฮะซึ่งโดยใดๆถึงแม้ว่าผมจะคิดอย่างนี้แล้วแบบผมกลายเป็นคนฝ่ายน้อยก็หมายความว่าผมเป็นฝ่ายที่ผิด 100% นะฮะหรือการที่แบบอยู่ดีผมทำคลิปนี้เสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยแล้วแบบคนที่มันคิดว่าแบบ spoil ฝ่ายที่ถูกเป็นฝ่ายน้อยก็หมายความว่าเขาผิด 100% นะมันก็ยังเป็นเทาอยู่ดีอ่ะเพราะในเมื่อสุดท้ายคนที่คิดว่า spoil เป็นฝ่ายถูกเขาก็มีเหตุผลในแบบของเขานะเว้ยที่เขาสามารถมา protect ในการดู spoil ของเขาได้เช่นแบบแต่ยังไม่ผิดกฎหมายหรือเปล่าหรือแบบการ spoil หนังเก่ามันก็แบบอาจจะมีการช่วยให้แบบมันมีคนกลับไปดูหนังเก่าหรือเปล่าซึ่งมันก็ยังมี argument อีกเยอะแยะนะฮะที่แบบสามารถทำให้ช่วยในการทำให้ spoil เป็นสิ่งที่ถูกได้ซึ่งเราก็ต้องมาถกเถียงกันในข้อนี้ต่อนะฮะซึ่งนั่นแหละคือจุดประสงค์ในการถกเถียงนะฮะผมคิดว่า spoil มันเป็นสิ่งที่พูดได้ครับเลยผมพูดไงไม่ว่าผมจะกลายเป็นฝ่ายเสียงส่วนมากหรือกลายเป็นฝ่ายเสียงส่วนน้อยหรือไม่ว่าคนที่คิดว่า spoil ถูกกลายเป็นเสียงส่วนมากหรือเสียงส่วนน้อยมันก็ไม่หมายความว่ามันจะมีถูกหรือผิด 100% ฮะซึ่งในบางทีมันอาจจะไปหาข้อสรุปที่ชัดเจนได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าผมไม่ได้มีเสียงใหญ่ขนาดนั้นผมแค่มาบอกในความคิดของผมเฉยๆนะฮะซึ่งถ้าคลิปผมมันไม่ได้เป็นข้อสรุปว่าแบบมนุษยชาติในอนาคต spoil มันควรเป็นยังไงมันก็เรื่องปกตินะฮะเพราะแบบผมก็แค่คนตัวเล็กๆอ่ะผมไม่ใช่อยู่ในสภาผมแค่อยากมาพูดในความคิดผมเฉยๆในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอ่ะก็แค่นั้นมั้งฮะซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะมีคนถามจริงๆว่าน่าจะแบบผมกันดักไว้ก่อนแบบถ้ามีคนมาถามแบบแต่สุดท้ายคุณก็ทำเพราะแบบคุณอยากเป็นฝ่ายที่ถูกแล้วเป็นฝ่ายที่ชนะใช่ไหมล่ะก็ใช่ครับแต่คุณเข้าใจไหมมันมีคนที่มันมาเริ่มประเด็นการถกเถียงเพื่อให้ตัวเองแพ้ด้วยเหรอวะคือคุณมาเถียงเพราะคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกกว่าสิ่งอีกที่อีกคนนึงทำหรืออีกฝ่ายทำใช่ไหมซึ่งว่าผลลัพธ์สรุปสุดท้ายอ่ะแนวคิดที่ผมคิดอ่ะมันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบไม่ถูกต้องขนาดนั้นหรือแบบเป็นเสียงส่วนน้อยอ่ะแล้วแบบมันจะมีแนวทางที่มันอาจจะขัดใจผมผมก็ต้องยอมรับนะฮะคือผมมาเพื่อชนะครับแต่ถ้าผมแพ้ผมก็ไม่ได้จะผ่านนะก็แค่นั้นแหละซึ่งก็คงไม่มีอะไรแล้วแค่นั้นบ๊ายบายฮะ